ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับประคำเนาะค่ะประคำนี่เพิ่นฝันว่า ผู้ชายมาขออยู่นำเนาะค่ะท่านผู้ชมประคำนี่ก็บ่ยอมอยากให้อยู่เนาะค่ะ เพิ่นว่าให้จ้างเงินพันหนึ่งก็บ่เอาเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นอยากได้เป็นล้านล้านหนึ่งก็บ่เอาเพิ่นว่าอยากได้หลายล้านเนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของปลาค่ำนี่สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของปลาค่ำพร้อมกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ำสวัสดีค่
ค่
ค่
ะ
ะสวัสดีค่
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาหาแม่ค่ำอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่คุณแม่เพิ่นปล่อยตัวเลขไปเนาะท่านผู้ชมในคลิปแรกเนาะค่ะเนาะบาดนี้ก็มาถามไทยอีกค่ะท่านผู้ชมได้ยินว่า คุณแม่นี่เพิ่นเขียนตัวเลขเสี่ยงอีกค่ะ เรื่องเล่าวความฝันคุณแม่นี่เพิ่นสิฝันจังใดหลังจากที่เพิ่นปล่อยตัวเลขไปแล้วแล้วก็เอาเลขเสี่ยงเรียบร้อยแล้ว ความฝันเพิ่นสิฝันดีบ่กะ มาให้แม่ค่ำเว้าให้ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นจังไดคุณแม่ฝันว่าจังไดอีก
ฝันว่าเขามาขออยู่น้ำเขามาขออยู่น้ำก็เลยว่าบ่ให้อยู่น้ำดอกมีผัวอยู่มีผัวบ้านอยู่เพิ่นก็เลยว่า อยู่น้ำที่เอาหลายปานไหนเห็นมาจ้างอยู่น้ำนี่อยู่เฮือนน้ำนี่เลยว่าเอาหลายแล้วเอาหลายล้านได้บ่ได้เอาได้ เอาบ่หาหกร้อยเพิ่นว่า
อืม
บ่บ่ได้เอาหาหกร้อยก็บ่ได้เอาเอาหลายล้านว่าจังซี่จังสิให้อยู่น้ำ
อ๋อ
คิดว่าตัวเลขมันเข้านะเสียงสิ
คิดว่าตัวเลขนี่อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าไปเอากับบ่ถือตัวมากปานใดตัวนานจะเอาสามตัวนะ
บ่มี อืม
ไปเบิ่งน่ะมันมีสี่แปดเก้า
แต่ตัวที่สิเอานั่นตัวใดคุณแม่
ห้าแปดเก้า
ตัวที่สิเอานั่น589แต่ว่าได้489
ห้าแปดเก้า
เอาเชียงมาขึ้นนะก็ไปหามันบ่มี
ค่ะ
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 บ่มีว่ามันเคลื่อนบ่หลายแม่นบ่ค่ะ
มันบ่เคลื่อนบ่เคลื่อน เคลื่อนก็เคลื่อน
บ่โตโตซื้อใหม่นี่แหมเคลื่อนออกจากเก่าบ่หลายเนาะ
น้อยๆ เคลื่อนเอาจะเก้าบ่หลายตัวเดียวนี่ล่ะ
ค่ะ ก็เลยเอากันลง
แต้มเดียว
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ป้าก็เลยกันลงไปซะเพราะว่าไปซื้อมันบ่มีแม่นบ่ค่ะสิซื้อแบบเก่ามันบ่ได้เนาะ
ที่ถือแบบเก่ามันบ่ได้ที่ถือตัวตัวมากกันห้าแปดเก้ามันบ่ได้
ค่ะ
อื
ค่ะบ้านนี้ก็เลยมาได้เป็น
ม 489
ที่แปดเก้า
ค่ะ
เขียนเสียง589บ่คุณแม่
ค่ะ เขียนเสียงหาแปดเก้า
อื
ก็ฝันดีเนาะ
เขามาฝันดีฝันว่าเขามาอยู่น้ำมาอยู่น้ำล่ะ
ม มาขออยู่นำเลย
ค่ะ
ขออยู่น้ำ
สิเอาเงินให้พร้อม
บ่ให้อยู่เสียเพิ่นก็ว่าคันบ่ให้อยู่ซื่อๆก็เสียเงินให้เสียหลายปานใดหาหกร้อยเอาอยู่บ่บ่เอาที่เอาหลายล้านคันอยู่น้ำนี่เอาหลายล้านแท้
อืม ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงป่ามักขออยู่นำโอ้
ผู้ชายอะเนาะ
อ๋อ
ผู้ชายค่ะ
ค่ะ
ขอมาอยู่นำนี่ขอมาอยู่
ที่มาจ้างอยู่เฮือนน้ำ
ค่ะ
ขอมาอยู่เป็นคู่หัวผัวเมียเลยบ่คุณแม่ หรือขอมาในลักษณะจั่งใด
ก็มาอยู่มาอยู่เฮือนไปอยู่น้ำผัวเมียนี่ล่ะ
โอ
อ
ก็เรียกว่าเจ้าของมี
้
ืม
ผัวอยู่
โอ
ค่ะ
ค่ะ
้
มีคุมีผัวเพิ่นก็บ่ตี
บ่จีเพิ่นว่าสิให้ให้อยู่คันอยู่น้ำนี่สิเอาจักบาท
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มาขออยู่น้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
สิจ้างเงินพร้อม
จ้างเงินพร้อมก็เลยว่าบ่เอาได้หาหกร้อยหาหกร้อยพันหนึ่งก็บ่เอาเท่าไรก็บ่เอาสิเอาเป็นล้าน
โอ
อื
เอาเป็น
้
ม
หลายล้านเลยหลายสิเอาว่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือว่าเลขมันเข้านะ
ค่ะ
อืม
บาดนี้ในความฝันนี่คุณแม่ให้ผู้ชายผู้นั้นอยู่นำบ่
อยู่
ให้อยู่เลย
ให้อยู่เฮือน
ล้านก็ตกลงอยู่เนาะ
อยู่ก็ตกลงอยู่ตัว
ค่ะ
เสียเงินล้านก็สิเสียให้ล่ะว่าแต่ได้อยู่
ว่าแต่อยู่เฮือนนี่แหล้วบ่เฮ็ดหยังแต่ว่าสิอยู่นำซื่อๆบ่
อื
อืม
ได้ว่าสิเฮ็ดหยัง
ม
ค่ะอยาก
ค่ะ
บ่ได้ว่าสิเป็นผัวเป็นเมีย
มาอยู่แห้งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าให้อยู่ให้
หาก
ค่ะ
อยู่ก็อยู่
อยู่ ค่ะ อยากอยู่นำแรง
ให้มาอยู่น้ำผัวน้ำเมียซื่อๆบ่ได้ยุ่งกันเนาะ
บ
อื่ ม ค่ะค่ะค่ะ
อืมค่ะ ฮู้จักหน้าตาเพิ่นบ่ค่ะป้าผู้เพิ่นอยากมาอยู่นำนั่นนะ
บ่รู้จักแล้วคนคนมา
คนมาทางอื่นจังซี่บ่
คนทางอื่นมานำ
จักแม่นมาแต่ทางไหนแต่มา
ค่ะ
จักมาแต่ทางพุ่นล่ะ
ขออยู่นำ
ค่ะ
อืมค่ะ
ทางพุ่นพุ่นใกล้ๆพุ่นล่ะ
อื
ทางไกลๆ
ค่ะ
ม
ค่ะ
บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเพิ่นมาขออยู่นำ
เพิ่น เพิ่นมาผู้เดียวว่าปะ
ค่ะ
มาผู้เดียวตัวเพิ่นสิมาอยู่นำหยังวะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ก็สิเกี่ยวกับบ้านเลขที่อยู่เด้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเขามาอยู่เรือน
เขามาอยู่เฮือน
ค่ะ
บ้านเลขที่คุณแม่เท่าใดคุณแม่
สามสิบเก้า
39 ปี บาดนี้ฝันในลักษณะจั่งนี้จั่งซี้คุณแม่ก็เลยคิดว่าตัวเลขที่เสี่ยงไว้นี่บะว่าแม่นอยู่แล้วล่ะเนาะ
ว่ามันอยู่นะบ่
ค่ะ
โอ
บ่เค้ลื่อนเลยเนาะ
ค่ะ
บ่เคลื่อนเลขบ่เคลื่อน
เพราะว่ามีแต่มีมีแต่อยากมาอยู่
มันก็อยากอยู่ก็ยังว่าเสียเงินก็สิอยู่ก็ยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
อยู่นำแน่
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ให้อยู่นำเลย
อยู่นำตัวเพิ่นอยากอยู่ก็ให้เพิ่นอยู่ยังว่า
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ อายุแม่ค่ำนี่เท่าใดคุณแม่
หกสิบสาม
63 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
หกสิบสามปี ค่ะ
หกสิบสามเต็มแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
ป้าเคยฝันบ่ว่าคนมาขออยู่นำเคยฝันจักเทื่อบ่
เอ้าวิกรกับฝัน
อืม
วิกรนี่วิวิเขาเขามาแล้วๆนั่นก็มีแต่
เขามาอยู่นำคือเก่าเนาะ
เขามาอยู่นำคือเก่า
อืม
วีกก่อนที่เลขของคุณแม่เข้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝันว่าเขามาขออยู่นำนี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
เขามาขออยู่นำ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้มาวีกนี้อีก
ตัวนั้นได้หอยกอดได้น่ะ
อื
อ๋
ได้หอยกอดตัวนั้นน่ะ
ม
อค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้แสดงว่าตัวเลขนี่คืออยู่แล้วเนาะคุณแม่
ก็ ก็อยู่
ค่ะ
เนาะ
นั่นคือป่ามา
ค่ะ
ค่ะ
งวดเบิ่งหันกับฟันลักษณะนี้ก็
แม่น
ออกเนาะ
อยู่คือกัน อื
อยู่
มค่ะ แต่ว่าคุณแม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมโซ่ให้ FC เบิ่งแหน่คุณแม่สองใบเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
สองใบตัวหนึ่งเรื่องมัน
อืมนี่เด้อค่ะเด้อ
ต่างต่างตัวหนึ่งอยู่ที่ตอน
อืม
เห็นบ่ท่านผู้ชม
เห็น เห็นอยู่
แล้วก็ใบนี่เนาะอีกใบหนึ่งเนาะสองใบเนาะ
ค่ะเห็นอยู่ค่ะ ค่ะ
ที่คุณแม่ปล่อยตัวเลขไป
ค่ะ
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 เพิ่นปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่นเสียงเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเสียง ตัวนี้ตัวนี้ เพิ่นหาเท่าไรก็ปะ
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
หาเจ็ดหาตัวนี้เนาะ
อื มค่ะ
อืม
หาเจ็ดหาของเพิ่นนี่ตัวเพิ่นเอามาเสียงแม่นบ่ปะ
แล้วก็สี่สี่แปดห้าเนาะ
ได้ละ
แต่ว่าตัวเลขที่เอาเสียงนั่นคือ
คือมือแท้ เพิ่นเสียงเพิ่นว่าเลขอยู่เนาะค่ะ
ห้า
มาเลขอยู่
บ้านนี้เพิ่นไปซื้อเพิ่นไปซื้ออีก เพิ่นสิเอาตัวเก่า แต่ว่าบ่ได้ก็เป็นเลขเครื่องเนาะเพิ่นก็เลยเอาตัวนี้ค่ะ
เนี่ยมันจะเขาตัวนี้ละมันเขาแต้มลงแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่งนี่ละ
ค่ะ
ค่ะ
คือละ
จังว่าหาใช้กับบ่ได้จังว่าเขาล่วงจากกระเป๋าเขาได้มาให้
อื
อืม
ม
ปกติแล้วเขาเอาไว้
เขาเอาไว้แล้ว
แต่แต่ว่าป้านี่อยากได้แห้งเขาก็เลยเอายกออกมาให้
เขาเขาก็จงไว้คนอื่นคือกันจงคนอื่นก็
อืม
อันนี้คือกัน
ค่ะ
ค่ะค่ะเด็กตัวเพิ่นหลังจากเสียงเนาะเพิ่นไปซื้อ
ก็เรื่อง
เขียนไว้นั่นก็ห้าแปดเก้าเขียนไว้
อื
ค่ะ
ตัวเชียงน่ะ
ม ตัวเลขที่เสี่ยงนี่เขียนเสี่ยงไว้ห้าแปดเก้าแต่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่นั้นได้สี่แปดเก้า
ห้าแปดเก้า ค่ะ
โอ้ค่ะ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 
ก็เป็นฝันดีเนาะเพราะว่าคนมาขออยู่นำเนาะ
ค่ะ ความฝันของ
ขออยู่น้ำจ้างที่อยู่สำนา
จ้างอยู่
ค่ะ
ค่ะ
จ้างเป็นล้านก็ยอมจ้าง
เป็น
จ้างเป็นนั่นกับที่จ้างยัง
ค่ะ
โอ
ว่า
ค่ะ
้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อันพูดทั้งนี้ก็บ่ได้บ่ได้เอาวัดจำหนึ่งที่เอาเป็นล้านล้านหลายล้านพุ่น
ค่ะหลาย
ค่ะ
ค่ะ
ล้านก็ยอมจ้าง
หลายล้านก็ที่เอา
บ่แน่
ค่ะ
หลายล้านก็ที่ให้เขา
อาจถูกเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โศกใหญ่เขาก็เป็นปะ
ค่ะ ค่ะ
สาธุให้โชคในเขา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส
ค่ะ
เพราะว่า
าธุสาธุค่ะ
สาธุ
แม่ ป้านี่ก็ค้านเอาเป็นหลานเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ขอให้ซี่เขาถือถือมันหมานถูกถูกมันหมานน้ำลอตเตอรี่ม้วนนี่ละ
ค่ะให้โชค
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ให้มานกับ
ให้โชคมันหมานทุกผู้ทุกคนเด้
ค่ะคุณ
อ
ค่ะค่ะค่ะ
แม่ค่ำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสาธุ
สา
สาธุค่
สาธุ
ธุ
ะ
ค่ะ
สาธุ ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่เด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ค่
ขอบคุณ
หลายๆ
ะ
ค่
ค่ะ
ค่
ขอบ
ะ
ะค่ะขอบคุณค่ะ
คุณค่ะคลิปนี้เราก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่ค่ำเนาะค่ะแม่ค่ำในงวดที่ผ่านมาเพิ่นกับเขาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเพิ่นเขามางวดนี้ประค่ำเพิ่นกับฝันอีกแล้วเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่ามีผู้ชายนี่อยากมาอยู่น้ำเพิ่นแต่ว่าแม่ค่ำเพิ่นบ่ให้อยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมแม่ค่ำบ่ให้อยู่ จ้างเงินเพิ่นก็บ่ให้อยู่คันบ่จ้างได้หลายเพิ่นว่าเอาเป็นล้านเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเป็นได้หลายล้านกับตัวเลขของเพิ่นก็ห้าแปดเก้าสี่แปดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดสิบหกกุมภาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ.